ยืดเส้นหน้าขานะคะ เส้นนี้ก็จะได้หน้าขาสะโพกแผ่นหลังค่ะ หน้าขาด้านหน้าแล้วก็ด้านในแล้วก็ได้หน้าท้องด้วยนะคะ เรายกแขนขึ้น เราก็จะได้เส้นสะบักนะคะ สะบักที่ปวดค่ะ ลองทำอย่างนี้จนกว่าเราจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะว่า ร่างกายเรา ยืดหยุ่น ถ้าสมมุติว่าทำไม่ได้ก็ทำขาทีละข้างก่อนค่ะ เพราะ ถ้าเราเกร็งกล้ามเนื้อมากๆ จะทำให้กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมีการฉีกขาดนะคะ ลองทำ ตามวิดีโอได้เลยค่ะ เพื่อความยืดหยุ่นของร่างกายนะคะ
แล้วก็ไปตรวจค้นในกุฏิไม่พบอะไร
ยืดเส้นหน้าขานะคะ เส้นนี้ก็จะได้หน้าขาสะโพกแผ่นหลังค่ะ หน้าขาด้านหน้าแล้วก็ด้านในแล้วก็ได้หน้าท้องด้วยนะคะ เรายกแขนขึ้น เราก็จะได้เส้นสะบักนะคะ สะบักที่ปวดค่ะ ลองทำอย่างนี้จนกว่าเราจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะว่า ร่างกายเรา ยืดหยุ่น ถ้าสมมุติว่าทำไม่ได้ก็ทำขาทีละข้างก่อนค่ะ เพราะ ถ้าเราเกร็งกล้ามเนื้อมากๆ จะทำให้กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมีการฉีกขาดนะคะ ลองทำ ตามวิดีโอได้เลยค่ะ เพื่อความยืดหยุ่นของร่างกายนะคะ
แล้วร้องแล้วก็บอกนะคะ